ครับก็เราจะไปพูดคุยรายละเอียดนะครับกับทางด้านทนายฮานีฟ หยงสตาร์นะครับเลขาธิการของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม
ครับ ทนายฮานีฟสบายดีนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับยามเช้าวันหยุดยาวๆฝนตก
ครับ
ครับทราบข่าวว่าอยู่
อากาศเย็นสบายดีนะครับ
อยู่หาดใหญ่
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ทำดูแล
อันนี้ผมอยู่กับใครดีครับ
อ่าอับดุลฟัตตาห์กับอับดุลอาซีมครับ
อยู่กับฟาตาครับ
อ๋อนุสตาเบอร์ตินนะ
ครับ ครับ
ครับ
นึกว่าลา
อ่าก็
ลามาทำงานฮะ
เราหยุดเราหยุดแค่วันอีดนะฮะ
ครับ
กับวันอื่นที่มีภารกิจนะครับ
อ๋อ ได้เฉพาะวันอีดนะ
ครับ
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 ครับผมจากกรณีอย่างเงี้ยครับเรื่องตั้งแต่มัธยมวัดหนองจอกเองรวมไปถึง ที่หาดใหญ่มาที่กระบี่มาที่พังงาเนี่ยนะครับ ทาง ทนายฮานีฟนะครับมองว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็ทำไมมันยังคงมีอยู่ในประเทศไทยครับ
ตั้งแต่มูลที่มุสลิมเพื่อสันติเข้าไป ทำงานด้านเรียกร้องสิทธิ์ให้กับพี่น้องมุสลิมนะครับเราพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่กรณีที่โรงเรียนในกรุงเทพมหานครหรือโรงเรียนต่างจังหวัดต่างๆที่เรารับเรื่องร้องเรียนกรณีการแต่งกายของนักเรียนหรือนักศึกษาหรือข้าราชการ ที่ทำงานในกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยมันเกิดปัญหาอยู่สองอย่างครับ
ครับ
ปัญหาแรกก็คือความไม่เข้าใจของของผู้บังคับบัญชาของเพื่อนร่วมงานของคณะครู หรือของหน่วยงานราชการต่างๆความไม่เข้าใจถึงการดำรงอยู่ของศาสนาอิสลามในประเทศไทย ศาสนาอิสลามเนี่ยส่งเสริมให้มีการแต่งกายมิดชิดแต่งกายเรียบร้อยไอ้เรื่องนี้นะครับเราต้องทำงานหนักอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้
ครับ
ว่าการแต่งกายเนี่ยแต่งกายได้เฉพาะที่อยู่ในบ้านหรือแต่งกายได้เวลาออกไปทำงาน หรือแต่งกายอยู่ยังไงแต่ผมคิดว่าณวันที่เราทำงานองค์กรศาสนาต่างๆทำงานเนี่ยความเข้าใจเหล่านี้มันคลี่คลายไปในทางที่ดี นะครับนี่ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองก็คือกฎระเบียบกฎหมายต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทย เราทำงานมาเนี่ยครับคุณอับดุลฟัตตาห์ครับ
ครับ
ครับ
เราพบว่าระเบียบกฎหมายรัฐธรรมนูญเอง หรือข้อบังคับต่างๆเนี่ยเอื้อนะครับในประเทศไทยเนี่ยเอื้อให้มุสลิมเราเนี่ยได้ปฏิบัติตาม หลักการศาสนาอย่างสมบูรณ์อย่างครบถ้วนถือว่าดีมากนะครับ
ครับ
แต่ปัญหาของมันก็คือว่าเมื่อระเบียบกฎหมายกฎกระทรวงข้อบังคับต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนี่ยทำไมมันถึงติดขัดมาถึงณวันนี้
อืม
เท่าที่เราตรวจสอบนะครับ
ครับ
กรณีโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกที่หยาบที่ ที่ดังมากนะครับตอนนั้นเป็นความปวดร้าวที่พี่น้องมุสลิมเราต้องประสบเด็กคนหนึ่งต้อง
ครับ
ออกจากโรงเรียนไม่สามารถเข้าไปเรียนได้เนี่ยเกิดจาก การดื้อ ของ คณะครูโรงเรียนนั้นนะครับที่ไม่ไม่ไม่
ครับ
แยแสต่อกฎหมาย
ครับ
วันนั้นมีกฎหมายมีระเบียบกระทรวงสาธารณสุขชัดเจน ว่า ให้นักเรียนเนี่ย สามารถแต่งกายได้ตามหลักการศาสนาอิสลามซึ่งระเบียบพวกนี้นะครับได้ออกแบบชัดเจนว่านักเรียนต้องแต่งกายยังไงมีรูปแบบแขนสั้นแขนยาวนักเรียนชายให้นุ่ง กางเกงขายาวได้นักเรียนหญิงให้คลุมฮิญาบได้นี่มันชัดเจนมากนะครับ
ครับ
แต่คณะครูเหล่านั้นไม่ไม่ไม่ยอมใช้กฎระเบียบเหล่านั้นอ้างอ้างอ้างเรื่องสถานที่อ้างเรื่องที่ดินอ้างเรื่องวัดอ้างเรื่องศาสนาเข้ามานะครับ มันก็เลยทำให้กระแสตรงนั้นเนี่ย รุนแรงนะครับส่วนกรณีที่เราพยายามตรวจสอบอยู่ณวันนี้เนี่ยกรณีต่างจังหวัดอย่างเช่นกระบี่จังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันมีอยู่สองส่วนปนปนกันนะครับ
ครับ
ระเบียบเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่รู้ด้วย
อืม
ระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการแต่งกายของนักเรียนนักศึกษานะครับ
ครับ
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะไม่เคยเห็น
อือฮึ
เดี๋ยวผมจะจะเล่าให้ฟังว่าจะแก้ปัญหายังไงดีนะครับไม่เห็น
ครับ
ครับ
สองจากการสัมภาษณ์ผมฟังการสัมภาษณ์ที่คุณอับดุลซีนสัมภาษณ์ผอ.โรงเรียน โรงเรียนบ้าน
บ้าน
บ้าน
นาย
นายหยง
นายหยงครับ
หยงนะ
ครับ
โรงเรียนบ้านนายหยงตะกั่วทุ่ง ตำบลหล่อยูงตัวกัวทุ่งพังงาเนี่ยครับ
ครับ
ผมคิดว่ามันเกิดจากความมีมีความไม่เข้าใจ ในในการอยู่ร่วมกันของของของผู้นับถือศาสนาที่แตกต่างกัน
ครับ
อือฮึ
ค่อนข้างมากเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เฉพาะ มูลที่มุสลิมเพื่อสันติที่ทำงานด้านการเรียกร้องสิทธิเนี่ยอย่างเดียวแล้วล่ะครับมันต้องเกิดจากกระบวนการปฏิรูป ทั้งกฎหมายทั้งโรงเรียน กฎหมายครูกระทรวงสาธารณสุขและ เรื่องของศาสนาด้วย
ครับ
อืม
การที่อ้างว่านักเรียนเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยแต่งกายแบบนี้แล้วอยู่บ้านคุณจะแต่งยังไงก็ได้
อืม
ไปอยู่ในไปนอนนอนจะแต่งยังไงก็ได้อันนี้มันมันเป็นเชิงกระแนะกระแหนนะครับ
ครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนระดับผอ.โรงเรียนผ่านการศึกษามาถึงระดับปริญญาโทเนี่ย ผมคิดว่าความเข้าใจในเรื่องของ ของการแต่งกายแบบนี้ผมว่ามีนะครับ
ครับ
มีเพราะว่าทำไมนะครับออกไปนอกโรงเรียนเนี่ยเขาแต่งกายกันแบบนั้นเยอะแยะไปหมดครับ
ครับ
แล้วเพื่อนครูเนี่ยครูคนนี้นะครับสมัยเรียนราชภัฏสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมีเพื่อนมุสลิมที่แต่งกายที่คลุมฮิญาบเยอะแยะ
อืม อืม
อาจารย์ที่สอนเขาก็คลุมฮิญาบก็มีเยอะแยะนะครับ
ครับ
เขาก็คงเห็นมาครับแต่การให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นน่ะ ที่ให้สัมภาษณ์คุณดำเนินซีนผมคิดว่าเป็นเป็นการกันแน่กันแหนเป็นการพูด
ครับ
ครับ
เพื่อจะให้เห็นว่า เรามีอำนาจในการบริหารจัดการโรงเรียนแบบนี้
อืม
ครับ
ใครจะมาทำอะไรไม่ได้
ครับ
ครับ
นิดนึงครับทนายครับ เมื่อกี้ที่บอกว่า
ครับ
อ่า ปัญหาของทางบ้านนายหยงเนี่ยที่บอกว่าไม่รู้กฎกระทรวงเนี่ยหมายถึงตัวผอ.บุคลากรในโรงเรียนหรือว่าหมายถึงชาวบ้านที่ไม่เคยเห็นกฎกระทรวงครับ
คือที่เราเคยลงพื้นที่กันมานะครับแก้ปัญหาจังหวัดภูเก็ตยกยกตัวอย่างเลยจังหวัดภูเก็ตที่โรงเรียนอาชีวะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าท่านยังจำได้นะครับ
ครับ
ครับ
โรงเรียนอาชีวศึกษาโรงจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ปฏิเสธไม่ให้นักศึกษาเนี่ยคลุมฮิญาบเข้าไปเรียนนะครับ
อือฮึ
ครับ
อ้างว่าไม่มีระเบียบอ้างว่าไม่มีกฎหมายสร้างความแตกแยกแต่เมื่อทีมงานมุสลิมเพื่อสันติจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ลงพื้นที่แล้วเอาเอกสารเอาระเบียบการแต่งกายของกระทรวงศึกษาธิการไปให้ดูเนี่ยอนุญาตเลยนะครับ
อืม
อันนี้อันนี้เป็นการ
ครับ
ชัดเจนเป็นข้อมูลชัดเจนแสดงให้เห็นว่าระเบียบตัวนี้เนี่ย ข้าราชการทั่วประเทศเนี่ยไม่ไม่เคยเห็น
เป็นเป็นเป็นไปได้ไงฮะ
ครับ
มัน มัน มันออกมาเป็นระเบียบที่มันควรจะรับรู้พร้อมกันทั่วประเทศนะฮะ
อ่า
แต่การกระจายข้อมูลกลับ
ใช่ที่จริงมันมัน มันต้องเป็นนโยบายที่มีเป็นหนังสือเวียนให้รู้ว่ากระทรวงศึกษาธิการมีระเบียบตัวนี้ให้โรงเรียนปฏิบัติตามโรงเรียนภายใต้
ครับ
การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการนะครับต้องปฏิบัติตามแต่ทีนี้มันเป็นแบบนี้ครับถ้าเราจำได้เนี่ยมุสลิมเพื่อสันติเคยจัดสัมมนา
ครับ
ว่าด้วย <coughs> ว่าด้วยการแต่งกายของนักเรียนนักศึกษาเรายกระเบียบตัวนี้ขึ้นมาสัมมนาโดยเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงกระทรวงกระทรวงศึกษาธิการผอ.โรงเรียนและก็คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามารับฟัง และเรานำเสนอระเบียบตัวนี้ไอ้นี้เป็นการแน่ชัดแล้วครับว่าแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนี่ยก็ไม่รู้ระเบียบตัวนี้นะครับ
อืม
อืม
ไม่รู้จริงๆแล้วเราเคยให้ทางออกเคยให้แนวทางกระทรวงศึกษาธิการแล้วบอกว่าเราต้องจัดสัมมนาทั่วประเทศนะครับเพื่อ
ครับ
ครับ
จะยุติปัญหาเหล่านี้เอารัฐธรรมนูญเอาระเบียบเอาข้อบังคับ เอาความเห็นของนักวิชาการ เอาเคสต่างๆที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมาพูดคุยทั่วประเทศเลยนะครับต้องจัด แล้วก็ทำให้โรงเรียน ภายใต้สังกัดของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยต้องรับรู้ว่าการแต่งกายของนักเรียนมุสลิมเนี่ยครับของนักศึกษาของนักเรียนมุสลิมเนี่ยสามารถแต่งกายได้ตามหลักการศาสนาโดยครบถ้วนบริบูรณ์
ครับ อืม
อันนี้ต้องจัดนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยสมควรอย่างยิ่งเลยในการในช่วงของการปฏิรูปกฎหมายปฏิรูปสถาบันต่างๆนะครับเรื่องนี้ก็ควรหยิบยกหยิบยกขึ้นมาหยิบยกขึ้นมาพูดคุยใหม่
ครับ
ครับ ในส่วนของกระบี่และก็พังงานะครับ ทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะฮะ
เอ่อเราโชคดีตรงนี้นะครับเราเอ่อถือว่าเป็นช่องทางที่ดีเพราะว่ากรณีโรงเรียนบ้านนายหยงนะครับคุณอดุลนาซีมคุณอุปตะ
ครับ
ครับ
มีการร้องเรียนเข้ามาในในเว็บไซต์ในเพจของเอ่อ มุสลิมเพื่อเพื่อสันติกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ต มีการร้องเรียนเข้ามานั้นถ้าไม่มีการร้องเรียนเข้ามาเนี่ยเราไม่รู้เรื่องแน่ว่ามีการละเมิดสิทธิขั้นรุนแรงอยู่ในจังหวัดพังงา
ครับ
คนร้องเรียนเนี่ยก็เป็นชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับที่เห็นความ อคติที่เห็นความไม่ถูกต้องของผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้นะคนนั้นนะครับก็ร้องเรียนเข้ามาอันนี้เป็นช่องทางช่องทางที่มุสลิมเพื่อสันติจะต้องเปิดช่องทางให้พี่น้องให้พี่น้องมุสลิมทั่วประเทศนะครับให้รับรู้ว่ากรณีแบบนี้เนี่ยเราสามารถจัดการได้โดยใช้ขั้นตอนทางกฎหมายโดยใช้นโยบายที่ มุสลิมเพื่อสันติเรายืนมาตลอดนะครับ
ครับ
เราจะไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา
ครับ
เราจะใช้กฎหมายที่บ้านเมืองนี้นะครับเป็นผู้สร้างขึ้นมาในการแก้ปัญหาและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
เราจะไม่แยกเราจะไม่ไล่ใครออกไปจากจากแนวทางของเรานะครับเราจะต้องพูดคุยให้เขาเข้าใจให้ได้ว่าทำไมมุสลิมถึงต้องอยู่อย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ให้เขาเข้าใจไม่ให้เขาไม่เข้าใจแล้วก็อนุญาตนะต้องเข้าใจก่อนนะครับถึงจะอนุญาต
อืม
ครับ
ครับ
ถ้าไม่นั้นแล้วเราจะอยู่ไม่ได้เพราะวันใดวันหนึ่งที่มุสลิมเพื่อสันติเดินออกมาจากพื้นที่นะครับ
ครับ
ปัญหานี้ก็จะเกิดขึ้นอีก
ครับ
อืม
ครับ
ปัญหาก็คือชาวบ้านเนี่ยไม่กล้าที่จะเรียกร้องสิทธิเวลาไปเจอกับข้าราชการเนี่ยก็จะกลัวจะเกรงนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
เอ่อ
ตรงนี้ในทางที่มองว่าจะช่วยเหลือตรงนี้ยังไงฮะ
คือมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับ
เอ่อมันมันมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเอ่อการการเรียกร้องเรื่องคุมิยาหรอกครับคุณสินลองดูทุกเรื่องนะครับชาวบ้านในทั่วไปนะครับในต่างจังหวัดเรื่องแม้แต่ในกรุงเทพมหานครเองเนี่ย
ครับ แค่ไปทำบัตรประชาชนยังกลัวเลยนะฮะ
ก็จะกลัว ใช่ครับกลัวกลัวทุกอย่างนะ
เจ้าหน้าที่ดุนิดนึงนี่กลัวแล้วนะ
ที่จริงแล้วเนี่ยเราเราเราดูแบบนี้ง่ายๆนะครับการตั้งอบตอบจองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นขึ้นมาเนี่ยเพื่อรับใช้ประชาชนนะครับอันนี้หน่วยหน่วยเล็กๆในพื้นที่นะครับเลือกตั้งมาจากคนในชุมชนเองแต่พอเลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับเข้าไปนั่งบนโต๊ะเข้าไปนั่งในโต๊ะเข้าไปนั่งอยู่ในสถานที่ราชการแล้วถามว่าณวันนั้นน่ะชาวบ้านตาดำๆนะครับชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยเขากล้าที่จะเข้าไปคุยไหม
ครับ ครับ
ครับ
เขากล้าที่จะเข้าไปพูดคุยกับคนเหล่านั้นไม่กล้านะครับทั้งๆที่คนเหล่านั้นมาจากการเลือกของเราเนี่ยครับอันนี้คือปัญหาแล้วโรงเรียนเองเนี่ยเรากลับย้อนกลับไปในโรงเรียนนะครับที่จริงโรงเรียนนะครับถ้าถ้าถ้าเรายังจำได้ครับ
ครับ
โรงเรียนเนี่ยมีคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ
ครับ
ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาประกอบด้วยใครล่ะประกอบด้วยชาวบ้านนี่แหละครับ
อื
ประกอบด้วยถ้าแต่พื้นที่นั้นมีวัดก็เจ้าอาวาสมานั่งเป็นคณะกรรมการมีมัสยิดก็อิหม่ามมัสยิดมีกรรมการมีผู้ใหญ่บ้านมีผอ.โรงเรียนเป็นเลขานุการนะครับมีกำหน้าที่เนี่ย
ม
ครับ
คอยจดการบันทึกคณะกรรมการโรงเรียนว่าอย่างไงเลขาต้องรายงานแบบนั้นรายงานไปยังเขตพื้นที่ไอ้นี่เป็นการเข้าถึงเป็นการเป็นการสร้างระบบกฎหมายที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงหน่วยงานราชการที่ดีที่สุดแล้วณเวลานี้นะครับ
ครับ
แต่ชาวบ้านไม่รู้หรอกครับว่ามีคณะกรรมการสถานศึกษาอยู่เขาสามารถคุยได้และที่หนำซ้ำไปอย่างนั้นนะครับที่น่าเจ็บปวดมากนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรบ้าง
อื ม โอ
อืม
้
ไอ้นี่ปัญหาที่เราพบทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
ครับ
มีโรงเรียนไม่กี่โรงที่เราพยายามทำให้เป็นโรงเรียนต้นแบบตามความเห็นความคิดเห็นของอาจารย์ยะยาทองทานะครับ
ครับ
ครับ
โรงเรียนต้นแบบในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่โรงที่คณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ย มีบทบาทเข้มแข็งในการสร้างนโยบายสร้างโครงสร้างของโรงเรียนให้สิทธิเสรีภาพของนักเรียนได้เนี่ยมีไม่กี่โรงในประเทศไทยครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วอำนาจของคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยอยู่เหนือผอ.อีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับ
ถูกต้องครับคุณอนุสตาครับ
ครับแต่ว่าเนื่องเนื่องเนื่องจากชาวบ้านไม่รู้แล้วก็ไม่ตระหนักในในตำแหน่งหน้าที่ที่ตัวเองมีมันก็เลยเกิดปัญหาว่าอำนาจเบ็ดเสร็จไปอยู่ที่ผู้บริหารโรงเรียนผอ.อย่างเดียว
เอาเขากลายกลายเป็นว่ากลัวผอ.นะครับแม้
ครับ
แม้แม้แต่ผอ.เองก็ยังหลงอำนาจตัวเองเห็นไหมครับ
ครับ
ครับ
ผอ.เองก็บอกว่าเอ่อเอ่อให้ผอ.เขตสั่งมาอย่างเดียวนะที่จริงไม่ใช่นะครับ
ครับ
การบริหารจัดการโรงเรียนเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคณะกรรมการสถานศึกษา
อ
อืม
ซึ่งต้องต้องรับผิดรับชอบด้วยนะครับ
ืม
ครับ
ครับ
ต้องรับผิดชอบในการในการบริหารงานของโรงเรียน
ครับ
แล้วก็ตัวตำแหน่งของผอ.เองนะครับที่ที่ที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้
ครับ
ไม่ไม่ต้องใช้ผอ.เขตหรอกครับผอ.
ครับ
เขตไม่ใช่กำกับดูแลภาพกว้างทั้งจังหวัดที่เขตกำกำหนดไว้นะครับแต่ผอ.โรงเรียนเนี่ยระดับผอ.โรงเรียนสามารถบริหารจัดการได้และจริงๆแล้วไม่ต้องอ้างว่าผอ.จะสั่งไม่สั่งนะครับ
ครับ ครับ
ระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการแต่งกายเนี่ยสามารถจัดการได้เลยนะครับ
ครับ
อืม
จัดการได้เลยเพราะว่ายกขึ้นมาแล้วก็นักเรียนก็แต่งกายได้เลยแล้วผอ.ถ้าอนุญาตนะครับไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ อืม
ถ้าผอ.บอกว่าวันนี้ฉันจะเดินตามระเบียบกระทรวงการว่าด้วยการแต่งกายและให้นักเรียนทั่วทั้งโรงเรียนเนี่ยแต่งกายได้ผู้ชายก็ขายาวผู้หญิงก็คลุมฮิญาบแขนยาวนะครับ
ครับ
ครับ
คนพุทธก็แต่งกายตามความต้องการของตัวเอง
อืม
บางทีคนพุทธเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากแต่งกายแบบอนุรักษ์ไทยเขาใส่เสื้อราชประแตนหรือราชราชประทานเนี่ยก็ได้นะครับ
อือฮึ
ครับ
อ๋อ
ถ้าเขาอยากจะทำนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่มีความแตกแยกใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการ
อือฮึ
หวาดระแวงไปเองและเป็นการ
ครับ
ครับ
พูดตัดบทนะครับที่จริงแล้วเนี่ย
อือฮึ
ครับ
การที่ให้นักเรียนเนี่ยแต่งกายหลากหลายยืนอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อของตัวเองเนี่ยเป็นการสร้างสร้างความสามัคคีในโรงเรียนที่ดีที่สุด
อืม
ครับ
ทุกคนเนี่ยเมื่อเดินออกจากโรงเรียนจะได้รู้สิทธิหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
เพราะเด็กในโรงเรียนนี้จะโตขึ้นนะครับเขาต้องไปเรียนในจังหวัดเขาต้องไปเรียนในกรุงเทพมหานครหรือเขาต้องไปก้าวไปสู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเห็นความหลากหลายตั้งแต่เด็กๆนะครับ
อืม
ครับ
เขาจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ครับ
ครับ
ครับ
ไม่มีอคติตั้งแต่เด็กๆครับ
ครับทีนี้เอ่อพูดถึง
ทีนี้ ครับ
เรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาหรือนโยบายของมมสเนี่ยครับทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องฮิญาบเองหรือปัญหาอื่นๆที่เรามักจะเจอบ่อยเป็นเหมือนเอ่อวัฏจักรเลยเนี่ยนะฮะเราเรามีแนวทางยังไงในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ครับ
คือเราต้องเรียนอย่างนี้นะครับคุณอนุสตะมมสหรือมุสลิมเพื่อสันติเนี่ยเรามีความอ่อนแอนะครับ
ครับ
อ่อนแอในที่นี้ก็คือเราขาดบุคลากรที่จะทำงานในพื้นที่ ทั่วประเทศเนี่ยเป็นงานที่หนักมากนะครับ
ครับ
วันนี้ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ไม่ได้ฝ่ายข่าวที่เข้มแข็งคอยตรวจสอบเรื่องแบบนี้ให้เรานะครับรับรองได้นะครับประชาชนพี่น้องมุสลิมเรายังถูกละเมิดสิทธิ์อยู่อีกเยอะเลยนะครับ
ครับ
แต่แต่วันนี้ฮัมดุลิลละห์เรามีช่องสถานีที่ที่สามารถเจาะเข้าไปในในชุมชนต่างๆได้ เปิ <coughs> ดเปิดเปิดช่องทางให้มีการรับเรื่องร้องเรียนได้เราถึงไปพบนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดพังงาเราเนี่ยก็มีการละเมิดสิทธิขั้นร้ายแรงขั้นรุนแรงเลยนะครับ
ครับ ครับ
นั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยมมสหรือมุสลิมเพื่อสันติมูลที่มุสลิมเพื่อสันติต้องเปิดพื้นที่ในการทำงานให้มากกว่านี้นะครับเราขอชื่นชมคณะทำงานของภูเก็ตนะครับมุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ตที่พอรับเรื่องร้องเรียนแล้วลงพื้นที่นำโดยคุณดาริสบางโจดาริสสตูลนะครับ
ครับ
ลงพื้นที่และพี่น้องอีกหลายคนผมประสานงานผ่านเลขาของมูลที่มุสลิมเพื่อสันติคุณอิดริสสารสิทธิ์นะครับ
ครับ
ก็ได้รับการเคลื่อนไหวแล้วก็เข้าไปตรวจสอบเรื่องหลังจากนี้ไปนะครับเราต้องดำเนินตามการตามกฎหมายนะครับเพราะเราจะไม่มีอย่างอื่นที่จะทำให้สังคมเราเนี่ยเกิดความแตกแยกเราใช้ตัวกฎหมายนะครับซึ่งประเทศนี้บ้านเมืองนี้ยึดหลักกฎหมายเป็นหลักนะครับ
ครับ
หลักนิติธรรมนิติรัฐนั่นแหละครับเราก็จะทำหนังสือถึงผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นขั้นตอนตามกฎหมายแต่เราจะไม่ไม่ช้านะครับ
ครับ
เราต้องทำอย่างเร่งด่วนเพราะเปิดเทอมขึ้นมาเนี่ยเด็กนักเรียนจะต้องได้รับคืนมอบสิทธิของเขาดังบริบูรณ์นะครับคือแต่งกายครบถ้วนเลย
อืมครับ ครับ
หลังจากนี้พอหนังสือไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนเขาจะต้องตอบกลับมาหรือถ้าไม่ตอบกลับมาเราจะนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ชั้นบังคับบัญชาที่สูงขึ้นไปก็คือผอ.เขตการศึกษานั่นแหละครับ
ครับ
ถ้าช้ามากนะครับเราก็จะทำเรื่องนี้ขึ้นสู่คณะรัฐมนตรี
ครับ อืม
ครับ
ให้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขหรือนายกรัฐมนตรีเป็นคนสั่งการมันสั่งการได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
แค่แค่พูดแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ที่จริงแล้วเนี่ยที่ White News เรานะครับเคยสัมภาษณ์ท่านนายกกรณีการ
คุมฮิญาบครับ
ไม่แต่งกายของอของของโรงเรียนอะไรนะโรงเรียน
ที่หาดใหญ่ฮะ
หาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ
ครับ
คำพูดของนายกณเวลานั้นน่ะสามารถจะเอามาอ้างอิงได้เลยนะครับ
ครับ
เป็นเป็นเป็นคำพูดของผู้นำสูงสุดในการบริหารบ้านเมืองเนี่ยผมคิดว่าข้าราชการทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ
ครับ ครับทีนี้สุด
ครับผม
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงกับ เอ่อ คุณผู้ชมทางบ้านครับ
พี่น้องประชาชนที่ดูรายการข่าวยามเช้าอยู่นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่จะต้องช่วยกันดำเนินการในการสร้างความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันระหว่างพี่น้องที่นับถือศาสนาพุทธกับมุสลิมนะครับ
ครับ
ผมคิดว่ากรณีบ้านในหยงเนี่ยก็เป็นกรณีหนึ่งที่จะโรงเรียนบ้านในหยงนะครับกรณีหนึ่งที่จะต้องหยิบยกขึ้นมาทำแล้วก็เราก็ต้องใช้วิธีการทำงานที่ค่อนข้างที่ต้องละเอียดรอบคอบหน่อยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราได้รับข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้ก็มีการปะทะทางคารมกันพอสมควรแล้วนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องปรับทัศนทัศนคติความเข้าใจของคนในพื้นที่และพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่อื่นๆนะครับที่รับฟังรายการนี้นะครับพี่น้องเอ่อไม่ต้องกลัวนะครับพี่น้องมีมูลที่มุสลิมเพื่อสันติคอยดูแลเรื่องสิทธิให้กับพี่น้องทุกคนนะครับกรณีการคุมฮิญาบนี่ก็เป็นกรณีเบสิกที่เกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับแต่กรณีการละเมิดสิทธิอย่างอื่นที่มีอยู่นะครับกรณีที่ไม่จัดห้องละหมาดให้
ครับ
ครับ
ไม่จัดอาหารฮาลาลให้นักเรียนเนี่ยผมจะอันนี้ก็ก็หนักอยู่หลายโรงเรียนนะครับในพื้นที่อันดามันทั้งหมดนะครับถ้าตรวจสอบดูนะครับคุณอับดุลฟาตา
ครับ
พื้นที่อันดามันทั้งหมดเนี่ยครับตั้งแต่สตูลยันระนองเนี่ยมีปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากแต่ไม่มีใครหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเลย
ครับ
นะครับสสในพื้นที่ต่างๆหรือนักการเมืองหรือใครก็แล้วแต่ที่มีอำนาจเนี่ยไม่เคยแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้เลยและที่จริงๆนะครับมันจะตกไปสู่อำนาจของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดอิหม่ามคอเตบบิลัมทั้งหมดเลยนะครับต้องร่วมกันแก้ปัญหาเรื่องนี้เราอย่าอย่าเอาเรื่องปัญหาว่าเป็นเรื่องแนวคิดใหม่เก่าอะไรนะครับปัญหาเนี้ยมันไม่มีไม่มีไม่มีใหม่ไม่มีเก่า
ครับ
ครับ
เป็นปัญหาของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกใช้หลักการเดียวกันนะครับการคุมฮิญาบการละหมาดการกินอาหารฮาลาลเนี่ยเป็นเรื่อง
ครับ
เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องร่วมกันนะครับใครที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับดูรายการข่าวอยู่ถ้ามีเรื่อง
ครับ
ครับ
ร้องเรียนนะครับถ้ามีเรื่องแบบเนี้ยเออโรงเรียนที่เราอยู่เนี่ยลูกเราอยู่ก็เป็นแบบนี้ครับโทรเข้ามายังรายการข่าวได้เลย
ครับ
แล้วก็เราจะเข้าไปแก้ปัญหาให้ทั่วทั้งประเทศเลยครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับยะซากัลลอฮุครอนนะครับทนายฮานีฟครับ
ครับ ก็เป็นเป็นกำลังใจให้นะครับ รวมไปถึงจะติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ
ว่าทางมูลนิธิเนี่ยได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าหลายพื้นที่รวมถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เฝ้าติดตามอยู่ว่าสถานการณ์นี้จะคลี่คลายไปอย่างไรนะครับ
ครับ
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 ครับ อัสสลามุอะลัยกุม
เอาละครับ
วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
ครับก็นอกจากที่พังงาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
ที่กระบี่เช่นเดียวกันนะครับ คุณอตุฟตะ
ครับ
รายงานจากคุณอารัชมีล่ามนะครับ เป็นรองมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขากระบี่นะครับ แจ้งว่าด้านของประธานเนี่ยเป็นผู้นำในการที่จะก็คือคุณมนตรีขาวขำหรือว่าบุครีเนี่ยจะรวบรวมหลากหลายองค์กรได้แต่นายกอบตอบจเอ่ออบตนะครับรวมไปถึงผู้นำชุมชนอิหม่ามแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยประชุมกันภายในสัปดาห์นี้
คอรีครับ ครับ ครับ ครับ
เพื่อที่จะดำเนินการเรียกร้องทวงคืนสิทธิพื้นฐานนะฮะของมุสลิมกลับคืนมา
อืม ครับ
และมี สาม พื้นที่นะครับคุณผู้ชมที่กระบี่ไม่น่าเชื่อนะฮะคุณปตา
อืม
เป็นหน่วยงานของราชการด้วยนะ <coughs> ขอไปครับ หนึ่งก็คือโรงเรียนอบจ.กระบี่
ครับ
<coughs> ที่ห้าม คลุมนักเรียนคลุมฮิญาบนะครับสอง
นักเรียนคลุมฮิญาบ ตัวอบจ.เอง
ที่ทำการ อบจ.เองเลย
ครับห้ามพนักงาน
นะฮะ ใช่
คลุมฮิญาบ
และและสามสุดท้ายนะคุณตา
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ครับ
กระบี่สามพื้นที่นะครับต้องติดตามอย่างใกล้ชิดของกระบี่ก็ต้อง
อืม
น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันเพราะว่านี่คือหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะ
ครับ
แล้วก็กฎกระทรวงนี่ของโรงเรียนแต่ว่าราชการทั่วไปนี่ คลุมฮิญาบไม่ได้ได้อย่างไร
มีกฎระเบียบเช่นเดียวกันนะฮะครับ
มีนะฮะแล้วก็ทำเนียบรัฐบาลนะฮะคุณตาคุณผู้ชมครับ
ครับ เจ้าหน้าที่
มุสลิมก็มีคลุมฮิญาบ
ในทำเนียบรัฐบาลเองนะฮะ
อ่า
คลุมฮิญาบนะฮะ
และที่อบจหน่วยงาน
เล็กกว่า
ภูมิภาคเล็กกว่าทำไมคลุมไม่ได้ยังไงนายกอบจนี่ต้องให้คำตอบเรา
ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวทางทีมทีมงาน
ครับ
คงจะต้องได้มีการสอบถามเกี่ยวกับกรณีของกระบี่ด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรหน่วยงานภาครัฐรวมไปถึงผอ.โรงพยาบาลด้วยเอ๊ะทำไมมีนโยบายห้ามคลุมฮิญาบแล้ว
ครับ ครับ
พยาบาลของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่เขาคลุมได้ยังไง
ครับ
โรงพยาบาลแล้วว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแบ่งแยกหรือ
ครับ